แล้วแม่จำชื่อแฟนเก่าไม่ได้แล้ว
<laughs> เออชื่อ
ขอบคุณมากนะคะ อะไรวะ
อะไรไหม
เรียนเหรอ แม่ท่านสั่งเรียนเหรอ
ใครอะสั่ง
เนี่ยเห็นแผงทุเรียนหนุ่มใต้ลูกชาวสวน
อย่าดังนะ
อะไรเล่า
ก็ส่งไม่แม่ใช่ไหมชื่อแม่ใช่ไหม
นี่แม่มขี้ชิดชิบหาย แม่สั่งเรียนเหรอ
ไม่ได้สั่ง
ใช่
ของร้านแฟนเก่าแม่เลย นี่จากร้านไหนนะ
แฟนเก่า
แผงทุเรียนหนุ่มใต้ลูกชาวสวนเออพี่ป๊อปเลย พี่ป๊อปแล้วก็พี่มิสเตอร์บีมพี่บีม แฟนเก่าแม่เลยก็ส่งมาให้แม่กินเรียนสงสัย
แม่ ว่าไซแม่ดัง
มีกินเลยไหมเดี๋ยวไปแกะเลย
กินเลยหอมพันนี้
โอ้โอ้หอมจัง เห็นไหม
ไปแกะ
มึงงั้นถ้าหาแฟนนั้นมึงต้องหาเป็นเจ้าของสวนเรียนเจ้าของแผงทุเรียนอะไรปะนั้นเลย เห็นไหมนี่ ขนาดเป็นแฟนเก่านี่อะไร
เยอะ เห็นแม่เอามาเอาพ่อ
อันนี้พลาดเลยอันนี้แฟนเก่ากูเห็นไหมเจ้าของแผงทุเรียนเจ้าของสวนเรียนกันเจ้าของโรงงานกันลูก
เออไปแกะไป
แต่ว่านี่แหละคืนนั้นเมามาได้พ่อมึงบางพ้น เอามีดมา เดี๋ยวเอาป้ายนี้ออกก่อน เดี๋ยวถ้าพ่อมึงถามบอกว่ามึงเป็นคนสั่งนะ
แล้ววันเบอร์ชื่อแม่อยู่วัน
นี่เดี๋ยวกูแกะอยู่นี่ เจ้า กล่องมันไปทิ้งก่อนเลย โอ้ย
ส่งมากี่ลูกอ่ะแม่
สองลูก
สองลูกเลยนุ
เออ ลูกนี้น่าจะสุกแล้วเอานี่เอาหยับไปก่อน มึงพาไปหยับหลังบ้านเลยไป อย่าลืมมัน เดี๋ยวตาป้อมถามว่า ใครซื้อเรียนมามึงบอกว่า
หมวยซื้อเอง
เออ น่าหาผัวแกะเรียนให้ ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ย
แบะแบะแบะ
โอ
โอ้้
ย
ชิมได้ไหม
ได้ชิมเลย หวาน
กรอบนอกนุ่มในนี่แม่
ใช่ใช่ เฮ้ยลูกเล็กแต่หวานนะ
เม็ดก็เล็ก
ใครจะไปสั่งไปสั่งได้นะ หนุ่มใต้ลูกชาวสวน
แฟนเก่าแม่
แฟน เก่าแม่มเลย พ่ออยู่บ้านไหม
ออกไปร้านน้ำชา
เอาแล้วใส่ไม่บอกอะกูหยับกินอยู่
ทำไมไม่ยอมถาม
นึกว่าพ่อมึงอยู่ในบ้านนะ
นี่ไง
โอ้ย โอเคกินได้เดี๋ยวพ่อมา เราแล้วเวลาเอยอะ เวลาเอยอะ พ่อมึงได้กินไหมวะแต่บอกว่ามึงซื้อมา ขอบคุณพี่มิสเตอร์บีมนะพี่บีมต้าหลาแล้วก็พี่ป๊อป พี่ป๊อก
แล้วแม่จำชื่อแฟนเก่าไม่ได้แล้ว
<laughs> ชื่อป๊อก ว่าป๊อปปะ
ถามเขาเลย
ไม่คบกันนานเกินเลยแต่ว่าตอนนี้มันได้เมียใหม่แล้วเมียมันผมแดงๆสวยๆ แต่ว่าแม่สวยหวาเลย ป๊อกว่าป๊อปนะ
ป๊อปไหมอ่ะ
ป๊อกไหมอ่ะ
เขาชื่อป๊อปอายหรือเปล่า
แต่ว่าจำได้ว่าพี่บีมันจำแม่นเลย เมื่อก่อนพี่บีมหล่อมาก ตั้งแต่เลิกกับแม่ไปนะเขาเสียใจก็กิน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 จนน้ำหนักเพิ่มอยู่แบบนี้แล้วตอนนี้
อ๋อ พี่ป๊อกมันที่ปันหัวสีแดงไหมอ่ะ อ๋อ
หนุ่มใต้ลูกชาวสวนนั่นแหละ
บอยเคยเห็นอยู่
แต่ก็ดังเลย bye bye นะคะทุกคนใครจะสั่ง
นี่ยังมีอีกนี่แบะเลยดิ
ว้าว นี่ ขอบคุณสำหรับทุเรียนอร่อยอร่อยด้วยนะคะ
พี่ป๊อป พี่ป๊อก
พี่ป๊อกว่าพี่ป๊อก เฮ้ยเขาอุตส่าห์ส่งทุเรียนมาให้กินจำชื่อไม่ได้ หนุ่มใต้ลูกชาวสวนค่ะแล้วก็พี่บีมขอบคุณมากค่ะ